สวัสดีค่ะ มีเพื่อนๆส่งข้อความมาสอบถามแอมกันค่อนข้างเยอะนะคะ ว่าอยากที่จะเป็นผู้ขายใน Alibaba นะคะ ควรที่จะสมัครเป็นผู้ขายใน Alibaba ไหม วันนี้แอมก็เลยมาทำคลิปเพื่อที่จะตอบคำถามกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะใน Alibaba ใครที่ยังไม่รู้จักเนาะ Alibaba ก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่เราสามารถที่จะขายสินค้าไปยังลูกค้าต่างประเทศทั่วโลกนะคะ โดยกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เขาเข้ามาใน Alibaba ค่ะ เขาจะเป็นนักธุรกิจนะคะที่มาซื้อสินค้าจำนวนมากเพื่อเอาไปขายต่อในประเทศของเขานะคะ เราสามารถที่จะขายสินค้าคือเราสามารถหาลูกค้าได้สักคนหนึ่งนะคะ แล้วให้เขาเป็นลูกค้าประจำกับเราที่ได้มาจาก Alibaba เนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก เนื่องจากว่าปริมาณในการสั่งของเขาอ่ะจะค่อนข้างเยอะนะคะ คราวนี้ค่ะ สมัยก่อนตอนแรกๆนู่นเลยนานมาแล้วนะคะ เราสามารถที่จะสมัครฟรีได้นะคะ แต่ในระยะหลังเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นผู้ขายใน Alibaba คือเราไม่ได้เสียตังค์ในส่วนของ Gold Supplier Member ตรงนี้ ถ้าเราไม่ได้เสียค่าบริการรายปี เวลาที่มีลูกค้าทักมา เราจะไม่สามารถที่จะตอบหรือติดต่อกับลูกค้าได้นะคะ คราวนี้ค่ะ สิ่งที่แอมอยากจะเอามาแชร์ก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจ ก่อนที่จะสมัครเป็นผู้ขายใน Alibaba นะคะ อันดับแรกเลยคือแอมอยากให้เพื่อนๆดูว่าค่าธรรมเนียมของเขาอะต่อปีค่อนข้างสูงนะคะ อย่างอันแรกเลยอะแบบเบสิกเนี่ยอยู่ที่ปีละ ห้าหมื่นหกพันสองร้อย บาทต่อปีแล้วนะคะ แล้วถามว่าคุ้มค่าไหมนะคะ แอมอยากให้เพื่อนๆมาเช็คศักยภาพของตัวเองก่อนนะคะ อันดับแรกก็คือเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วเนาะ อันดับที่สองนะคะ ก็คือสินค้าที่เพื่อนๆขายค่ะ เรามีความได้เปรียบกับคู่แข่งไหม สมมุติเนาะ มีหลายคนติดต่อแอมมาถามว่าจะขายข้าวใน Alibaba แบบนี้ค่ะ สมมุติว่าเราเข้ามาใน Alibaba ค่ะ แล้วเราพิมพ์คำว่า Rice เข้าไปนะคะ เวลาที่เราเลื่อนลงมาค่ะ เราจะเห็นได้ว่ามีซัพพลายเออร์เยอะมากนะคะ คือผู้ขายเยอะมาก เอาแค่เฉพาะในประเทศไทยก็มี เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด รายการแล้ว คำถามของแอมก็คือ สมมุติว่าเราต้องการสู้กับคู่แข่งที่อยู่ในประเทศไทย ในกรณีที่เราเข้าไปใหม่นะคะ เวลา เวลาที่เราเข้าไปใหม่เนี่ย มันก็จะมีตัวจำนวนปีแค่หนึ่งปีนะคะ ความน่าเชื่อถือมันก็จะน้อย แล้ว เรามีอะไรที่จะไปสู้กับผู้ขายที่เขาอยู่มาก่อนแล้วนะคะ โอเค ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีความแตกต่าง เช่นเป็นข้าวพร้อมรับประทานได้เลย หรือมีความแตกต่างอะไรบางอย่าง แล้วคู่แข่งไม่มี คือเรามีความได้เปรียบในเรื่องของสินค้า มีความแตกต่าง มีความสร้างสรรค์ที่เจ้าอื่นไม่มี อันนี้โอเค เราสามารถที่จะขายได้ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขายเป็นข้าวสารแบบปกติเลย แล้วเป็นข้าวสารแบบปกติที่เหมือนเหมือนกันกับเจ้าอื่นเลยแบบนี้ค่ะ หรือถ้าไม่ใช่ข้าวสารก็ได้ เป็นรายการสินค้าอย่างอื่นก็ได้ แต่มันเหมือนกันเป๊ะกับผู้ขายเจ้าอื่น อย่าลืมว่าคู่แข่งของเราไม่ได้มีแค่คนขายคนไทยนะคะ เรามีคู่แข่งหลายประเทศมากนะคะ ขึ้นอยู่กับสินค้านั้นๆ อันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่แอมอยากให้เพื่อนๆมาเช็คก่อน ก่อนที่จะเอาเงิน ห้าหมื่นหกพันสองร้อย บาทของเราอะลงไป ถ้าเรารู้ว่าเราสู้ได้ เรารู้ว่ายังไงเราขายได้แน่นอน อันนี้แอมสนับสนุนนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้มาเช็คตรงนี้ก่อน ความได้เปรียบของสินค้าของเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความแตกต่าง ในเรื่องของคุณภาพ หรือของเรามีราคาที่ถูกกว่า มีไอเดีย create มากกว่าอะไรก็ตาม ถ้าเรามีจุดเด่นอะไรสักอย่าง โอเค ผ่านนะคะ อันดับต่อมาค่ะ ในเรื่องของกระบวนการส่งออกนะคะ หลายคนอาจจะเป็นแบบมือใหม่เลย ยังไม่เคยมีการส่งออกมาก่อนนะคะ อันนี้แอมแนะนำให้ลองไปติดต่อในส่วนของหน่วยงานราชการก่อนว่าสินค้าของเรา ถ้าเกิดว่าจะส่งออกไปต่างประเทศ จะต้องดำเนินการขออนุญาตอะไรบ้าง เอาง่ายที่สุดค่ะ ล่าสุดบัตรผู้ส่งออกแอมหมดอายุ แอมไปติดต่อ สาม วันกว่าจะเสร็จนะคะ ในแต่ละกระบวนการอย่างที่เราทราบกัน เวลาที่เราจะต้องติดต่องานราชการอะไรแต่ละอย่างอ่ะ เขาก็จะมีกระบวนการที่ ที่เราจะต้องปฏิบัติตามนะคะ คราวนี้ตอนสมัยที่เป็นผู้ขาย เริ่มแบบลองผิดลองถูกเลยอะนะคะ ตอนนั้นแอมก็ลงเป็นแบบไม่ได้มีสินค้าของตัวเอง แล้วเราก็ลงขายข้าวไปนะคะ แล้วก็มีลูกค้าสั่งมาจะเอาข้าว กลายเป็นว่าเราไม่สามารถส่งออกได้ เนื่องจากตอนที่ไปขออนุญาตผู้ส่งออกข้าวค่ะ เงื่อนไขของเขาคือเราจะต้องมีโรงสี แต่ในตอนนั้นแอมยังไม่มี connection ยังไม่ได้ คือเราเป็นเหมือนนักธุรกิจตัวเล็กๆ ที่ไม่ได้รู้จักใครเลย แล้วเขาเราจะไปขอเข้าร่วมกับเขา เขาก็ไม่ได้มีความเชื่อถือเราอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสินค้าแต่ละอย่างเขาจะมีเงื่อนไขในการส่งออกที่แตกต่างกัน อย่างถ้าเกิดว่าเราจะขายสินค้าไปที่ประเทศจีนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะต้องมี กระบวนการบางอย่าง อย่างน้อยแพ็กเกจก็ต้องเป็นภาษาจีนนะคะ เราจะต้องมีการขออนุญาต ถ้าเป็นของกินเนี่ยจะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะหน่อย ก็อยากให้เพื่อนๆไปดำเนินการในเรื่องของการส่งออกตรงนี้ ให้เรียบร้อยก่อน เนื่องจากว่าเวลาเราจ่ายตังค์แล้วอะค่ะ เขานับ นับจำนวน เหมือนเวลาเราจ่ายค่าเช่าเขาก็นับวันนั้นเลย ในขณะที่สมมติว่าเรายังดำเนินการอะไรมันไม่เสร็จเรียบร้อยเลย เราก็จะไม่มีเวลาที่จะไปโฟกัสตอนลงขาย มันจะทำให้เราเหมือนเสียเงินไปก่อน โดย โดยที่เรา เหมือนเสียเปล่าประโยชน์อะนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ดำเนินการเรื่องการขออนุญาตเกี่ยวกับการส่งออกสินค้าของเรา คือเราพร้อมและสำหรับการ การส่งออก แล้วเราก็ค่อยมาหาลูกค้าแบบนั้นนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่ากระบวนการมันไม่ได้ยากอะไร เราสามารถทำได้แน่ๆ ก็โอเคนะคะ สุดท้ายค่ะ สิ่งที่แอมอยากให้เพื่อนๆดู ก็คือความพร้อมในเรื่องของเวลาว่าเรามีความพร้อมตรงนี้ไหม เรื่องของเวลา เวลาอะไรบ้าง แอมบอกเลยล่าสุดเพิ่ง เอ่อ ได้เข้าไป ฟังอบรมสัมมนาของ Alibaba นะคะ เขาก็มีการปรับลูกเล่นใหม่ ต้องบอกว่าล่าสุด เวลาที่เราจะลงขายสินค้าแต่ละอย่างใน Alibaba ค่ะ รายละเอียดยิบมากนะคะ แล้วเขาก็จะมีการให้คะแนนด้วยนะคะ ว่าถ้าเราลงรายละเอียดได้ครบ แล้วเขาจะมีคะแนนเต็มร้อยคะแนนเราได้เท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ ยิ่งถ้าเกิดเราสามารถที่จะลงรายละเอียดของสินค้าได้ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี ถามว่ามันดีกับตัวเราไหม ใช่ มันดีกับตัวเรา แต่ในกรณีที่ใครเป็นแบบมือใหม่ภาษาอังกฤษไม่ได้เป๊ะ แล้วไม่ได้ คือเป็นเหมือนคล้ายๆกับคนกลาง โดยที่ตัวเราไม่ได้รู้รายละเอียดของสินค้านั้นๆเยอะมากๆ อันนี้งานยากเลยนะคะ เพราะว่ารายละเอียดแต่ละอัน เอาสมมุติเรื่องข้าวอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีทั้งในเรื่องของความชื้น ความแตกหักอะไรที่มันแบบเป็นรายละเอียดยิบย่อยที่ จะต้องคนรู้ลึกรู้จริงกับสินค้านั้นๆเท่านั้นที่จะตอบได้ แล้วมันก็จะเป็นในเรื่องของรูปภาพด้วยนะคะ รูปภาพก็จะต้องมีความดึงดูดด้วย ถามว่าเขาทำให้มันยากดีไหม ดีนะคะ ดีตรงนี้เพื่อที่ว่ามันจะทำให้สินค้าของเราอ่ะ เวลามันผ่านเกณฑ์ทั้งหมดแล้ว แล้วสินค้าของเราไปอยู่หน้าแรกๆอ่ะ มันทำให้ของเราอ่ะสามารถที่จะขายได้ง่ายมากกว่าคนขายคนอื่น ที่เขาไม่ได้มีเวลามาสนใจในการลงขาย แต่ถามว่าเพื่อนๆมีเวลาไหม แล้วเพื่อนๆสามารถที่จะทุ่มเทเอาใจใส่ในการลงสินค้าได้ไหม แอมบอกเลยอย่างน้อยก็ต้องมีวันหนึ่งนะคะ กว่าที่เราจะมานั่งลงรายการแต่ละรายการ มัน มันยากกว่า eBay ยากกว่า Amazon นะคะ เพราะฉะนั้น ให้มาดูตรงนี้ด้วยนะคะ เวลาอันที่สองค่ะ คือเราลงสินค้าแต่ละชิ้นแล้วเนาะ เราจะต้องลงทุกวันน่ะ คือมันเหมือนคล้ายๆกับ เราจะต้องอยู่ในแพลตฟอร์มนั้นบ่อยๆ เวลาที่ลูกค้าทักมา เราสามารถที่จะตอบกลับได้ทันทีเลยไหม หลายคนมาเหมือนลง ลงแล้วทิ้งไป ไม่ได้เข้าอีกเลยเป็นเดือนอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาดูอีกที อ้าว ลูกค้าทักมา แล้วพอเราทักกลับไปลูกค้าเขาก็หายแล้ว คือตัวแอมเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายใน Alibaba นะคะ ก็คือเวลาที่แอมทักคนขาย สมมติเจ้านี้เขาไม่ตอบ แอมก็จะทักเจ้าอื่น แล้วถ้าเจ้าไหนตอบเร็ว เราก็ซื้อกับเจ้านั้น พอเจ้าแรกตอบกลับมา เราก็บอกว่า เอ้ย เราขอโทษด้วย เราซื้ออีกเจ้านึงไปแล้ว แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น ถามเพื่อนๆว่ามีความพร้อมในเรื่องของเวลาไหมนะคะ ทั้งในเรื่องของตอนที่เราลงสินค้า ทั้งในเรื่องของเวลาที่เราจะมานั่งตอบลูกค้านะคะ ถ้าทั้งหมดเพื่อนๆมีความพร้อมนะคะ ทั้งในเรื่องของค่าใช้จ่าย ห้าหมื่นหกพันสองร้อย บาท ไม่มีปัญหาอะไรก็โอเคนะคะ อันนี้คือมันเป็นแพ็กเกจขั้นต่ำนะ นะคะ แล้วอันดับต่อมาก็คือถ้าเรามีความได้เปรียบในเรื่องของสินค้านะคะ สินค้าของเรามีความแตกต่างจากคู่แข่ง หรือพอๆกัน แต่เราอาจจะโดดเด่นในเรื่องของ ราคาต่ำกว่า คุณภาพดีกว่า ความคิดสร้างสรรค์ดีกว่าแบบนี้โอเค อันนี้แอมแนะนำนะคะ แล้วต่อมาก็คือถ้าเราสามารถดำเนินการเรื่องการส่งออกเรียบร้อยไม่มีปัญหา มีบัตรประจำตัวผู้ส่งออกเรียบร้อยแล้ว เรารู้แล้วว่าถ้าเราขายได้ เราจะต้องส่งออกแบบไหนบ้าง บัตรอนุญาต อย. หรือว่าแพ็กเกจอะไรเราพร้อมทั้งหมดแล้ว อันนี้โอเคเลยนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วเพื่อนๆมีเวลาด้วย สามารถที่จะทุ่มเทเวลาเอาใจใส่ให้กับ Alibaba ได้เต็มที่ อันนี้สนับสนุนเลยค่ะ แอมก็ยังรู้สึกว่า Alibaba เนี่ยเขาเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ถ้าเรามีความพร้อมทั้งหมดเนี่ยค่ะ เขาจะช่วยให้เราสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่มีศักยภาพนะคะ ที่เขา เอ่อมาซื้อสินค้าล็อตใหญ่ๆ เพื่อเอาไปขายต่อ แล้วถ้าเกิดเราสามารถที่จะได้ลูกค้าสักคนหนึ่งแล้วดูแลเขาดีๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยให้เรามีออเดอร์ใหญ่ๆในระยะยาวนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตาม สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ